Real time ไหม real time นะ ไปทักแชทเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย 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 ไปทักแชทเลย เขียนว่าสรุปยอด พิมพ์สรุปยอดเดี๋ยวนี้ พิมพ์ว่าสรุปยอดเดี๋ยวนี้ ไปเลย ไปทักแชทเดี๋ยวนี้เลย ไปพิมพ์คำว่าสรุปยอด ใครระบบไม่ดูดไปพิมพ์คำว่าสรุปยอดเลย ไปเดี๋ยวนี้ มาร่า 5,000 ถ้วย มาร่า 5,000 ถ้วย อุด้ง 8,000 ถ้วยจ้ะ ข้างหลังก็แพ็คกันใหญ่ ข้างหลังก็แพ็คกันใหญ่ วันนี้ค่าส่งบาทเดียว เฮ้ย มึงเอาไอ้พริกทอด 100 กรัมออกก่อนที่กูจะให้ดูว่าข้างหลังแพ็คกันระเบิดระเบ้อ หมด เป็นไง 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 หนมจีนมา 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 อยู่ไหนวะ